จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ส่งงานครับ CRV Gen สี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้ remap น้ำมันโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ ล้อ สิบแปด ท่อคู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ แก้เรื่องลิ้นหรี่ด้วย แก้เรื่องตัวสั่นด้วยนะฮะ CRV จี สี่ สองจุดศูนย์ นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Speed Test ฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ ล้อ สิบแปด ท่อคู่นะครับ ไป CRV Gen สี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ ต่อเกียร์นุ่มด้วยนะฮะ หายอืดแน่นอน โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ